ราคาทำไมค่าดำเนินการมันสูงจังเลย หรือทำไมมันมีมูลค่าที่มันค่อนข้างมากอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นบ้านสร้างใหม่ เรามาทำงานเนี่ยก็คือมาตั้งแต่ขุดฐานรากเลย ตั้งแต่เดินสายร้อยท่อ ขุดดินฝังไปจนถึงเนี่ยทำตอนนี้เริ่มตอนนี้เริ่มปรับมุมกล้องเริ่มติด Access Point เริ่ม config บางอย่างได้นะครับแล้วก็จนลูกค้าลากกระเป๋าเข้าบ้าน เราก็ต้องมาเเก็บงานแล้วก็เริ่มสอนการใช้งานกับลูกค้าเก็บ finishing ตอนสุดท้ายลองคิดดูสิ มันมีช่วงระยะเวลาที่มันกินเวลาเนี่ยมันยาวนานมาก มันเลยต้องใช้เนี่ยการเดินทางไปไปมามาต้องมาตรวจหน้างานประจำนะครับว่าตอนนี้หน้างานไปถึงไหนแล้ว เราทำงานทันกับผู้รับเหมาหลักหรือเปล่านะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับ BeeNAS ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านลูกค้านะครับ อี พี ก่อนนะ ก็คืองานของลูกค้าเนี่ยมันยังไม่ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ประมาณขั้นต้นเองประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือช่วงก่อฉาบแล้วเราก็มากรีดผนังเดินสายร้อยท่อเนาะ ที่เนี่ยก็อย่างที่บอกคือตัวบ้านอะขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นประเด็นที่หนึ่ง อันที่สองก็คือตัวผนังกำแพงครับ ก็มีการเบิ้ลตัว อิฐมวลเบานะครับ เป็นสองชั้นนะครับแล้วก็มี built-in อีกนะครับ ในงานโปรเจกต์นี้ถ้าใครหลงลืมไปทวนอีกทีหนึ่งคือเรารับผิดชอบคือตัวกล้องวงจรปิดรอบบ้านนะครับ ประมาณเอ่อสี่สิบ กว่าตัวนะครับ แล้วก็เป็น access point ภายในบ้านด้วย มันจะมีทั้งติดฝ้านะครับ ติดเพดาน แล้วก็ติดผนังนะครับที่เป็นแบบสี่พอร์ตนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว outdoor นะครับ ซึ่งมันก็จะรอบๆบ้านเลย คือโจทย์ของลูกค้าคืออยากให้อยู่ตัวไหนก็มี Wi-Fi ไอตัว Wi-Fi outdoor มันแรงมาก คือความความไกลของสัญญาณมันแรงมากนะครับ ทีเนี้ยแทบจะเผื่อแผ่บ้านอื่นได้เลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าคือโจทย์ก็คือลูกค้าก็บอกว่าแกอยากจะวิ่งรอบบ้าน แล้วเขาอาจจะเปิดมือถือฟังพอดแคสต์หรือว่าฟังไลฟ์อะไรเงี้ยให้สัญญาณมันคลุมทั้งบ้านเลยนะครับ มันแล้วแล้วแต่ชอบนะ บางคนก็อาจจะดูรู้สึกว่าเออมันอาจจะเกินไปไหม แต่บางคนเขามีโจทย์อย่างนั้นอ่ะ ผมได้รับโจทย์แบบนี้ก็เลยต้องดีไซน์แบบนี้ออกมา คือติดประมาณมุมรอบบ้านของตัวบ้านนะครับภายนอกนะ ซึ่งตัว Wi-Fi อ่ะเราใช้ แบรนด์ของ Ruijie นะครับรวมถึง Switch Hub ก็ใช้ของตัว Ruijie ด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็น Switch รุ่น เอ็น บี เอส สามพันหนึ่ง นะครับเป็นตัว High Grade ขึ้นมานะครับเป็น เอ็น พี โอ อี ทั้งหมดเลย ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ประมาณ ห้า ตัว คือกล้องวงจรปิดก็ใช้ตัวนี้นะครับตัว Access Point ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็รวมถึงคอมนะครับเต้าปลั๊กก็ใช้ตัวนี้ สาเหตุใช้ พี โอ อี หมดบางคนก็บอกว่ามันอาจจะดูเกินไปนะครับจริงก็ก็เกินไปแล้วแต่บางคนชอบ คือถ้าถามว่าเต้าแลนคุณไม่จำเป็นต้องใช้ พี โอ อี ใช่ไหมถูกต้องครับใช่แต่ลูกค้าก็เหมือนเผื่อเหลือเผื่อขาดไปเลยอะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งถ้าจะต้องมาแก้ไขมันไม่ต้องแก้ละสวิตช์เป็น พี โอ อี จะใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะส่วนกล้องนะครับเราใช้แบรนด์ Dahua นะครับติดรอบบ้านเลย กล้องถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สี่ ล้านพิกเซลหรืออะไร something ประมาณนี้แหละ ถามว่าทำไมบ้านส่วนตัวถึงติดเยอะมันก็แล้วแต่เจ้าของบ้านคนชอบ เพราะว่าเจ้าของบ้านอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน หรือบางครั้งออพอไม่ได้อยู่นานๆก็อยากจะมีความมั่นใจในการดูบ้านทุกมุม เพราะว่าตัวบ้านเขาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเหลี่ยมหรือมี partition บังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบังสายตาก็เลยต้องเพิ่มมุมของกล้องเพิ่มมาไม่ว่าจะกล้องภายในและภายนอกนะแกก็อยากจะดูอะว่าแม่บ้านอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนนะบางทีคนบางคนอาจจะมีเอ่อมีสิ่งของที่มันมูลค่าสำคัญอยู่ก็เลยจำเป็นจะต้องติดเนาะทีนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับอย่างสองเรื่องที่ผมบอกไปหนึ่งคือบ้านกว้างสองคือผนังเบิ้ลสามคือเนี่ยฮะเห็นไหมมันมีการกั้น partition คือก่อนหน้านี้ที่เรามาดูอ่ะมันจะยังไม่สวยงามอยู่ตอนนี้คือมันเป็นช่วงอยู่ระหว่างที่หนึ่งปูกระเบื้องแล้วก็เริ่มติดอลูมิเนียมกระจกอลูมิเนียมแล้วนะครับแล้วก็ built-in เริ่มมานะครับก็เนี่ยจะเห็นว่ามีรูปร่างที่มันจะเพิ่มขึ้นบางคนมองว่าทำไมที่นี่ติด Wi-Fi อ่ะเยอะจังเลยเหมือนโรงแรมเหมือนบริษัทใช่คือถ้ามองเป็นบริษัทอ่ะมันคือบริษัทเลยแต่ถ้ามองเป็นบ้านก็อาจจะรู้สึกเกินไปนะบางคนบอกว่าเออผมซื้อเป็น Wi-Fi จากพวก เอ เอส แล้วมาทำ Mesh ได้ไหมทำได้นะมันก็อยู่ที่คุณชอบแต่เพียงนะถ้าคุณมาดูบ้านหลังนี้จริงๆอ่ะมันมีเรื่องของผนังที่มันเบิ้ลอย่างผมบอกแล้วสองก็คือเฟอร์นิเจอร์ built-in ดังนั้นเนี่ยการ absorb สัญญาณนะครับมันเป็น obstruction ในการกระจาย Wi-Fi อยู่แล้ว ลูกค้าบางคนบอกงั้นคุณผมก็ซื้อ Wi-Fi ที่ gain ในการกำลังสูงแรงๆสิใช่แต่คุณอย่าลืมว่ามือถือคุณอ่ะ gain มันเล็กนิดเดียวคือ Wi-Fi ตัว Wi-Fi อ่ะ ดี บี มันอาจจะแค่แบบ สองสามลบลบสองสาม ดี บี สมมตินายกตัวอย่างนะเล่นๆนะมันส่งกลับไม่ได้มันมีสัญญาณมาจริงแต่มันส่งกลับไม่ได้มันก็ทำให้รู้สึกว่าแหลกอยู่ดีทีนี้เนี่ยไอตัวที่เนี่ยเราก็วาง Wi-Fi เกือบทุกห้องนะครับเป็นผนังด้วยแล้วก็เป็นฝ้าด้วยนะครับก็จะได้เห็นเป็นประมาณนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้คือประมาณถ้าถามผมนะที่นี่คือกี่เปอร์เซ็นต์ของโครงงานบ้านนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองยังไม่เสร็จเลยเพราะว่ามันยังมีเรื่องของทาสีเรื่องของปรับภูมิทัศน์ภายนอกบ้านรั้วแกก็ยังไม่ทำผิวดินหรือว่าพื้นที่สีเขียวก็ยังไม่ทำตอนนั้นอ่ะมันจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าใครถาม ว่าการวางระบบ network ภายในบ้าน ผมผมพูดคลิป อี พี นี้แล้วก่อนแล้วกันเผื่อ อี พี หน้าผมไม่ได้พูด ราคาทำไมค่าดำเนินการมันสูงจังเลย หรือทำไมมันมีมูลค่าที่มันค่อนข้างมากอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นบ้านสร้างใหม่ เรามาทำงานเนี่ยก็คือมาตั้งแต่ขุดฐานรากเลย ตั้งแต่เดินสายร้อยท่อ ขุดดินฝังไปจนถึงเนี่ยทำตอนนี้เริ่มตอนนี้เริ่มปรับมุมกล้องเริ่มติด Access Point เริ่ม config บางอย่างได้นะครับแล้วก็จนลูกค้าลากกระเป๋าเข้าบ้าน เราก็ต้องมาเเก็บงานแล้วก็เริ่มสอนการใช้งานกับลูกค้าเก็บ finishing ตอนสุดท้าย ลองคิดดูสิ มันมีช่วงระยะเวลาที่มันกินเวลาเนี่ยมันยาวนานมาก มันเลยต้องใช้เนี่ยการเดินทางไปไปมามาต้องมาตรวจหน้างานประจำนะครับว่าตอนนี้หน้างานไปถึงไหนแล้ว เราทำงานทันกับผู้รับเหมาหลักหรือเปล่านะพอเห็นภาพแล้วลองไปดูนะครับว่าผลงานที่ณตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับตัวโครงบ้านที่เราอะล้องานไปกับผู้รับเหมาหลักของบ้านเนี่ยเป็นยังไงได้บ้างนะครับเออผู้รับเหมาหลักที่นี่ก็ผมน่าจะพอพูดได้เนาะแกก็ทำงานดีบริษัทชื่อซีคอมนะครับก็บริษัทใหญ่แล้วทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่ก็แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตบ้านลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหรือใกล้ๆแล้วมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ